สวัสดีครับ พบกับช่อง ดีดนิ้วเทรดเดอร์ นะครับ วันนี้เรามาดู หุ้น Meta หรือ Facebook กันนะครับ เจ้าหุ้น Meta หรือ Facebook เนี่ยในภาพรวมเนาะในภาพรวมเรายังคงต้องบอกว่ามันเป็นทิศทางในฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับ ทำไมถึงเป็นขาขึ้นชัดเจนก็ถ้าหากเราสังเกตที่ผ่านมาเนี่ยตรงเนี้ย มันมีการ break high ขึ้นมา break high ขึ้นมาเสร็จ มีการย่อลงมาไม่หลุด low เนี่ยโครงสร้างหลักๆที่ผ่านมาเนี่ยมัน เปลี่ยนให้เราเห็นตั้งแต่ตรงนี้ละ มีการ break high ขึ้นมา ย่อมาไม่หลุด low มันก็เลยมีการอะไรครับดีดขึ้นต่ออีกรอบ break high ต่ออีกนะแล้วก็อะไรย่อมาอีกรอบไม่หลุด low อีกเนี่ย week ตอนเนี้ย oversold overbought oversold ยก low ยก low แสดงว่าอะไรครับ มีโอกาสจะดีดขึ้นต่ออีกหนึ่งรอบของ time frame week นั่นเองแล้วคราวเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้การที่ week มันย่อลงมาเนี่ยมันจะมีแนวรับตรงไหนบ้างที่น่าสนใจหรือ คนที่อยากจะซื้อเก็บ เพื่อลุ้นให้มันดีดขึ้นอีกหนึ่งรอบเนี่ย ตรงไหนเป็นแนวรับสำคัญนะครับ เรามาดูกัน อย่างแรกตอนเนี้ยเราก็ต้องมาหาแนวรับก่อนซึ่งแนวรับตอนนี้ของ week เนี่ยเรารู้แล้ว week มัน เทรนขาขึ้นอยู่แล้วแต่คราวเนี้ยเมื่อเรามาย่อย เปิดใน time frame ที่มันเล็กลงกว่า week เช่นตอนเนี้ยผมมาเปิดบน time frame day time frame day มันวิ่งเป็นทิศอะไรครับ มันวิ่งเป็นทิศขาลงนะเห็นไหม time frame day วิ่งเป็นทิศขาลงคำถามคืออ้าวเมื่อกี้เราเปิด time frame week week วิ่งเป็นขาขึ้น day วิ่งเป็นขาลงแล้วแบบนี้ เราอยากจะเล่นขึ้นเราอยากจะหาจังหวะซื้อเจ้าหุ้น Meta เนี่ยยังซื้อได้ไหม คำตอบก็คือซื้อได้ครับ แต่การที่จะซื้อได้นะตรงเนี้ยเราก็ต้อง ดูว่าเฮ้ยหากเราอยากจะซื้อเนี่ยมันมีเป้าในการที่จะลงไปต่อได้หรือเปล่าหรือหากคุณเป็นสาย DCA คุณมองว่าในภาพรวมณตรงเนี้ยตราบใดก็ตามการ ที่ week มันกำลังย่อลงมาอยู่เนี่ยหรือ day เนี่ยที่มันวิ่งเป็นเทรนขาลงเนี่ยแต่ยังไม่หลุด low ที่มีนัยสำคัญของ week ก็คือตรงนี้ low week อยู่ตรงนี้ซึ่งจะอยู่แถวแถวราคาประมาณผมตีเป็นเลขกลมๆแล้วกันนะ480นะครับตราบใดก็ตามราคาที่มันลงมาเนี่ยยังไม่หลุด480เรายังคงหาจังหวะ DCA แบ่งเก็บแบ่งซื้อ เพื่อลุ้นให้เล่นขึ้นอีกหนึ่งรอบได้นะครับผมโดยแนวรับที่น่าสนใจจริงๆผมมองว่ามันก็คืออยู่แถวโซนตรงนี้ครับ เนี่ย ผมมองนะว่าอยู่ตรงนี้แหละแถวๆเนี้ย ดังนั้นตั้งแต่ราคาแถวๆกล่องแดงตรงเนี้ย ประมาณ 600 ถึง 545 เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะ แบ่งเก็บ หรือเป็นจุดน่าสนใจในการที่จะดีดสู้เกิดขึ้น ดังนั้นตรงนี้มันเกิดการดีดสู้แล้ว ตรงนี้เรายังไม่เรียกว่าเราตกรถนะครับ เราสามารถที่จะรอในการที่จะ confirm ได้อีกหนึ่งรอบก็คือรออย่างน้อย time frame day เนี่ย ย่อลงมา oversold อีกหนึ่งรอบ หาก time frame day ย่อลงมา oversold อีกหนึ่งรอบไม่หลุด low มีแท่งเทียนกลับตัว คุณหาจังหวะที่จะซื้อเก็บได้นะครับผมซื้อ ไล่ราคาไปต่อได้นั่นเอง เพราะ ถ้าหาก day break high อีกรอบได้สำเร็จเนี่ย มันจะทำให้ time frame week เนี่ยที่มันลงมาอยู่แบบเนี้ยเกิดการอะไรครับ ดีดขึ้น overbought หนึ่งรอบ การดีดขึ้น overbought หนึ่งรอบของรอบเนี่ย มันก็สามารถลุ้นให้ week เนี่ยขึ้นมาทดสอบที่ high ก่อนหน้าก็ได้นะครับ เนี่ยก็อาจจะให้มันกลับมาทดสอบแถวๆที่ 790 อีกหนึ่งรอบก็ได้ของ time frame week หรือเราสามารถลุ้นไปหา all time high ใหม่ต่อเลยก็ได้อีกเช่นกัน แต่ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ ดังนั้นแนวรับตรงเนี้ย เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญนะครับผม คราวนี้ เรามาเปิดใน time frame ที่เล็กลงอีก เมื่อกี้เราเปิด week เราเปิด day ไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะมาเปิด time frame 4 ชั่วโมงให้ดู 4 ชั่วโมงเราจะมาหาแนวรับเพิ่มเติมอีก อ่ะ คราวนี้ผมลาก เป้าของ 4 ผมลากเป้าของ week ผมลากเป้าของ day แล้วเราก็จะเจอว่าแนวรับตรงไหนในภาพรวมเนี่ย มีโอกาสจะดีดสู้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ สุดท้ายมันก็คืออยู่ในแถวๆกล่องแดงตรงนี้แหละ เป็นแนวที่มีโอกาสที่จะดีดสู้ได้มากที่สุด อ้าว แล้วคำถาม เฮ้ย แต่ถ้าสมมุติถ้างวดหน้า ราคาที่มันกำลังดีดขึ้น overbought อยู่เนี่ย เกิดการย่อลงมาอีกรอบ แต่ไม่สามารถที่จะยืนไหว ยืนไหวในที่นี้คือมันไม่สามารถที่จะ ยืนไหวที่ราคา ที่ 580 หลุด low ลงมาต่อ มันมีโอกาสนะครับผม มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบเป้าถัดไปต่อที่ 548 นะครับผม 548 และจากนั้นมันจะลงมาทดสอบที่แถวๆบริเวณราคา 498 ถึง 480 นะครับผม ดังนั้น ให้สวยที่สุดหรือให้ดีที่สุด ถ้ามองว่า Facebook หรือเจ้า Meta เนี่ยอยากที่จะไปต่อ ไม่ควรที่จะลงมาถึงโซนตรงนี้นะ ก็คือ อีกโซนสุดท้ายตรงนี้ ผมมองนะ ไม่ควรลงมาหาถึงแถวนี้นะ ควรจบแค่แถวๆตรงนี้ ควรจบแค่ตรงนี้ แล้วมันจะลุ้นไปหา 790 อีกหนึ่งรอบได้หรือว่าลุ้นไปหา all time high ใหม่อีกหนึ่งรอบได้ อันเนี้ยจะสวยนะครับผมนะอันนี้ก็คือแนวรับนะครับ ดังนั้น key หลักสำคัญตอนเนี้ย แป๊บนึงนะผมลืม ดังนั้น key หลักสำคัญตอนนี้นะครับผม key หลักสำคัญตอนนี้ หาก ให้สวยที่สุดรอลุ้นซิว่าเฮ้ยหาก day เนี่ยย่อลงมา oversold อีกรอบ ไม่หลุด 581 มีโอกาสที่จะกลับตัว ไต่ขึ้นไปต่อได้แบบนี้หรือถ้าหลุด ก็หลุดลงมาถึงแค่ตรงนี้พออย่าหลุดลงมาถึงนี้ อย่าหลุดลงมาถึงนี้ถ้าหลุดนะหลุดลงมาถึงตรงนี้พอแล้วกลับตัวขึ้นไปใหม่ อย่าลงมาถึงนี้จะไม่สวยนะครับ ดังนั้นโซนตรงเนี้ยผมมองว่ามีนัยยะที่สุดละก็คือ ตั้งแต่600ถึง548นะครับผม กลยุทธ์ก็แบบที่ผมบอกคุณจะรอ time frame 4 ชั่วโมงย่อลงมาอีกหนึ่งรอบก็ได้4 ชั่วโมงย่อลงมาอีกหนึ่งรอบก็ได้ หรือคุณจะรอ time frame day ย่อลงมาอีกหนึ่งรอบก็ได้ แล้วหาจังหวะซื้อนะครับผม ดังนั้นผมไม่สามารถตอบได้เหมือนกันนะว่า ควรรอ time frame 4 ชั่วโมงย่อแล้วซื้อหรือรอ time frame day ย่อแล้วซื้อ มันอยู่ที่ว่าเรายอมรับความเสี่ยงได้แบบไหนแต่ ให้รู้สึกว่ามั่นใจและสวยที่สุดก็คือ day แต่คราวเนี้ย กราฟอะไรมันก็ไม่แน่นอนบางทีเรารอ day ย่อ day มันก็ไม่จำเป็นต้องย่อก็ได้มันอาจจะเอามาแค่ 4H ย่อสุดท้าย 4H ลากขึ้นไปต่อเลยเนี่ย 4H ย่อเสร็จเบรกไปต่อเลย day ก็ ดีดไปยาวพร้อม week เลยก็ได้ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เราเจอกันได้เห็นบ่อยๆนะครับผมอันเนี้ยคือการรอฟอร์มส่วนคนรอ DCA ก็แบบที่ผมบอกคุณอยากจะ แบ่งซื้อในโซนพวกนี้คุณก็สามารถแบ่งซื้อได้เลยนะครับผมจุดยอมแพ้ก็คือแถวแถว480คือห้ามหลุดลงไปละถ้าหลุดก็คือคุณต้องมอบตัวเพราะผมมองว่ามีโอกาสจะย่อลึกมากกว่านั้นถ้าหลุด480และ เทรนด์มันจะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ ส่วนเป้านะครับผมส่วนเป้าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้า Meta หรือ Facebook เนี่ยมันสามารถที่จะ break all time high ขึ้นไปได้ต่ออีกผมมองว่า เป้าที่น่าลุ้นเนาะเอาเป้าถัดไปผมมองให้เป็นแถวๆ855แล้วกันนะครับ855สามารถ ลุ้นได้นะครับ ถ้า break all time high รอบล่าสุดได้ ขึ้นมาทิ่มแถวๆนี้ต่อได้855นะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของเจ้า หุ้น Meta หรือ Facebook นะครับสรุปก็คือมันยังคงเป็นทิศฝั่งขาขึ้นในมุมมองของผมนะครับผมการหากลยุทธ์ในการหาจังหวะเข้าซื้อไม่ว่าจะเป็นการรอ confirm การซื้อหรือสาย DCA เน้นถัว เข้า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 ไปเลยก็ได้เช่นกัน จุดยอมแพ้ก็คือแถวๆตรงนี้ นะครับ ถ้าหลุดก็มองว่าควรมอบตัวนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ